ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์นะครับผมให้ครบ หนึ่งพัน ไลค์ด้วยละกันนะ โอเคผมใครกดแล้วก็ไปชมคลิปกันเลยร้าน First Shop นะครับผม ตอนนี้เนี่ย rate อยู่ที่ เจ็ด เลยนะคนดูครับ ระบบนะครับผมมี วี ไอ พี Server แล้วก็ ไอ ดี Pass นี่นะครับ และมีบริการฟาร์ม map ต่างๆด้วยนะคนดูนะครับผมหรือว่าบริการกดผลต่างๆนี่นะครับผมนะกดไอเทมต่างๆ หรือว่า game pass นั่นเองนะครับผมหรือว่ามีบัตรบริการเติมเกมนี่ครับผมแล้วก็มีจำหน่าย ไอ ดี เกมด้วยนั่นเองนะครับผมอย่าลืมนะครับผมมาใช้บริการร้าน First Shop ด้วยกันนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผม
คึกครื้นคึกครื้นหน่อย
คืออะไรมึงกูถามจริง ฮะ กูถามมึงเป็นอะไร
เพื่อนเพื่อน
คือคืนอะไร
เพื่อนแม่ง <laughs> เพื่อนมันเงียบเงียบวันเนี้ย
อ๋อเงียบๆอ่ะ
เออ
<coughs> คนดูกำลังมองหน้ามึงอยู่นะตอนเนี้ย
อ้าว หน้าหล่อซะด้วยสิทำไงดี
หายโอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะวันนี้เนี่ยอยู่กับผม KINGNONKD แล้วก็ไอไว้คุงเหมือนเดิม
ดีครับสวัสดีครับ
เช่นเคยนะครับอ่าสำหรับในวันนี้นะครับผมพวกผมเนี่ยจะทำการเอาดาบ Xmas มา วี เอส ผลทั้งหมดในเกมนี้เว้ยเออคนดูก็อยากเห็นใช่ไหมว่าเฮ้ยแค่ดาบเดียวเนี่ยจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับโอเคนะครับผมก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ไลค์แชร์ด้วยรายการนะครับคลิปนี้ขอกี่ไลค์เดย์ หนึ่งพันไลค์ up
พันห้าครับหนึ่งพันห้าร้อยครับ
พันห้าร้อย พันห้าร้อย up ขึ้นไปด้วยรายการนะครับถ้าเกิดว่าถึงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับคนดูโอเคนะผมเคยพร้อมแล้วก็ let's go ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับผลนี้เนาะนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาสู้เลยดีกว่าผลชื่ออะไรไม่รู้ช่างมันเถอะ
ผลอะไรอ่ะผลอะไรอ่ะ
<laughs> โอเคผมนี่
เออเฮ้ยทีเด็ดทีเด็ด
มาแปลงร่างเลยแปลงร่างเลยนี่ไงตะโกนตะโกนตะโกนก่อนมีการเปิดหาคีย์ไหม
ดิเอาดิเอาดิ
ฮะ
เปิดเปิดก็ได้มั้ง
อ่าเปิดเปิดอ่าเปิดเปิดอ่าโอเคได้
เปิดไหม
นี่ไงไว้เองพลาดแล้ว นี่
ไม่พลาดครับโทษที
โอ้ my god คือผมจะใช้แค่
ไม่พลาดครับโทษที
ผมใช้ได้แค่ โอ้ fuck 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 โอ้เกือบตายโอ้โหไว้เกือบตายโอ้โห
เรียบร้อย
โอเคนะครับผลแรกก็ จี จี แพ้ไปนะคนดูโอ้ my god โอเคมา ผลต่อไปนะผลบาเรียเนาะมาเลย
มา เฮ้ยหลบได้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 มาดิเอาเฮ้ยไปไหนเฮ้ย
โอ้ยเอ้ยแป๊บนึงปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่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 ไง
เออ นี่ไง นี่ไง
โอ้เชิดตาย
นี่ นี่ไง
โคตรกระจอกเลยผลเนี้ยไว้อ่อนเก
ไว้มึงิ
นโอ้โหผลวาลีโคตรอ่อนเลยคนดูโคตรกระจอกอ่ะกระจอกจัดจริง
ไว้มึง ไม่ได้ไปเอาพี วี พีพี่มันไม่ได้เอาไว้ พี วี พี
เออโอ้โหอ่อนเกินผลต่อไปนะเป็นผลอะไรดี
ว่าคลิป ว่าคลิปอื่นไม่น่าเอาผลบาเรียมานะพี่นะ
เออใช่ <laughs> โอเคผลต่อไปนะเป็นผลนี่ ยีราฟคอยาวครับคนดู โอเคมาเลย
โอ้ ยีราฟเอาเฮ้ยมันยีราฟยังไงวะเนี่ย
<laughs> ยีราฟคอยาวอ่ะนี่ไง
เฮ้ยโอ้โห
นี่ไงเรากระจอกนี่ไงคนดูผมว่าชนะผมว่าชนะ
โอ้โห พี่เบียร์คิดสังเกตพี่
มาดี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 
ไอ้เหี้ยโคตรโหด
นี่ไง
คือ
นี่ไงเรานี่ไงเรากระจอก
เอา
กระจอก
ครับโทษทีนะไม่ได้กระจอกครับ
กระจอกกระ
หลบได้
จอก
หลบได้
กระ
เอาดิเอาดิเอาดิ
จอก
เอาดิเอาดิ
กระจอกโอ้โห มาดิกระจอกกระจอกโอ้โห
จะหลบผมไปยากจะหลบแต่กระทืบผมไปยาก
คิดการสังเกต อืม อืมได้ กระจอกกระจอกโอ้โห
โอ้โห
นี่ไงคือล่างก่อนจู้ก่อน
โอ้เกินเกิน
ฟุบมาดิ กระจอกกระจอก
โอ้โห
กระจอก
โอ้โหเกินเกินบอกเลยเกิน
นี่ไงฮาคิสังเกตทำงานไม่ได้แล้วสิใช่ไหม ฮะ
แย่แล้วผมแย่แล้ว
<laughs> มึงกระโดดขึ้นข้างบนเลยเหรอ นี่ไง
เอ้ย
นี่ไง
เออ
นี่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 กระจอกกระจอกตายไปจ้าโอเคว่าผลนี้ชนะนะคนดูครับผมนะผลใหม่เวอร์มากๆเลยนะคนดูเอาละผลแห่งความมืดมาแล้วไปมาสามสองหนึ่ง
อย่าอย่าอย่าไป เอ้ย
let's go เฮ
อ่ะ เออเป็นอ้วตารพูดกับคนอื่นได้ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยกดผิดกดผิดกดผิด มาดิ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  ก็มาดิ
จะปิดฉากแล้วเหรอ
ปึ๊บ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 เอา
อ้าว
กระจอกผมตายแล้วมันก็ตายด้วยไว้อะใช่ไหม
ไม่ตายไม่ตาย
ใช่เหรอโอ้
<laughs>
กระจอกเกินกูโอเคครับนะผลต่อไปผล
ตาย
legend
รีเรียกกันรีเรียกกัน
โอ้ กูว่ามึงฆ่าตายเหอะเออนั่นแหละ <laughs> ลีลาซะจริงโอเคมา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 ลุยเลยครับคนดูใครเชียร์ดาบก็บวกหนึ่งไม่ใช่ดิใครเชียร์ดาบก็บอกผมด้วยนะครับใครอยู่ฝั่งผมก็คอมเมนต์กันมา เออเอางี้ดีกว่าใครเชียร์ผลอะไรคอมเมนต์มาดีกว่านี่ไง
เอาเถอะฝั่งคุณ
นี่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 เฮ้ยจูก่อนฮู้
เอาดิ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 
ฮู้ ผลเนี่ยแหละโมจิแม่ง skill เยอะผมชอบ เอาดิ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  เอาดิเอาดิเอาดิไว้มาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ หลบได้หมดอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะคุณหมายดิอะไรนะ
<laughs> เอ้ยอย่ารับโม
บ้องหัว
เอาดิ
นี่ไงโดนโดนบ้องไปดี
เฮ้ยบ้องหัวเลยเหรอบ้องหัวเหรอ
โดนโดนบ้องไปดีเอาอะไรอ่ะเป็นไรไว้ เอ้า กระจอก โดนผลรีเจนไปโคตรอ่อนเลย
ไม่ไหวสู้ไม่ไหวอ่ะ
เลือดแทบไม่ลดไอ้กระจอกโอเคมาคนดูครับ มา
มา
ผลมังกรนะผมผลที่ดีที่สุดในเกมนะอะใช้กูแปลงร่างไหมเอางี้
มา
ฮะ
ไม่ต้องแปลงครับ
ไม่ต้องแปลงใช่ไหม นี่ไง ก็ว่าดิแค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้แค่นี้ก็เกินพอแล้ว
ไอ้ไอ้ แค่นี้มันก็กู
แค่แผง พี วี พี King P ต้องยกให้ผมคนดูผมบอกก่อนเลย บอกฟุตนี้ไม่ท้านะขอเกมนี้ ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บ
โหเกินพี่ยุ่น ไปไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ยจูก่อน ไหวนะพี่ว่า skill เองอะถ้าเกิดว่าแบบว่าสุ่มสุ่ม damage แรงนี่คือพี่จบเลย
พี่ skill เนี่ยผมจะไม่ไหวกับ skill นี้ของพี่อ่ะ
เฮ้ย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  combo เดียวผมตายได้เลยนะ
แต่ผมจะ combo ยังไงวะ อ่านี่ไง combo เดียวนี่ไง
จอก กระจอก แต่อันนี้ก็แบบ easy อะ easy อะไว้เข้าใจไหม easy จัดอะโอเคคนดูอันนี้เรียบร้อยนะ มังกรนี่คือเขาแบบโหดแล้วเนาะ ไม่ต้องพูดเลยมากต่อไปก็ผลไฟครับเพราะว่าผมซื้อเนาะ คลิปอื่นๆอาจจะไม่มีนะครับ คลิปนี้มีแล้วผลไฟเพิ่งไปซื้อมาอย่าลืมกดไลค์ด้วยคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคนดูโอเคผมมา let's go ต่อเลย โอเค ไฟโบ เฮ้ยผลไฟโหดว่ะผมว่า ไฟปุ๊บแล้วก็ ปุ๊บเอ้ยหน้ามันบั๊กกูบั๊กอีกแล้วไว้ ผลไฟแม่งบั๊กว่ะ
ฮ่า
ท่านผู้ชมผลไฟแม่งบั๊กนะ
แล้วจะสู้ยังไง
เออ เอานี่ไงเอ้า
อ้าว
ก็หนึ่งอะเออได้ละ
ไอ้ไอ้โดนกูเต็มเต็ม
<laughs> มันบั๊กอยู่มันบั๊กอยู่จะไม่จะพยายามไม่ใช้ แต่มันบั๊ก นี่ไงบ้องหัว มาดิ
หลบได้หมดอ่ะ
มาดิ
หลบได้หมดอ้าวพี่หลบเลย
หลบอะไรอะหลบอะไรฮะ หลบอะไรไว้
แล้วทำไมล่ะครับแล้วทำไมล่ะครับ
หลบอะไร ว่าหลบอะไร
โอ้โหเย็ดขี้ กูดาว skill ปึ๊บ ปึ๊บ
เจ็บเจ็บนะน่ะไว้อย่าตายนะน่ะเอ้าคุณหมอ
ตายครับไม่ตายครับผมแกล้งแพ้ครับผมแกล้งกากครับ
คุณหมอ นี่ไงแกล้งกากกระจอกตายซะ
นี่ไงกระจอกอะไรกระจอกกระจอกอะไรกระจอกอะไร
กระจอกตายซะ โอ้โหโอ้โห คอมโบกูยับเลยไอ้ห่าเอ้ย กระจอกตายซะ
ใครใครกระจอกครับใครใครกระจอกครับ เอ้ย
นี่ไง
โดนไปดิ
นี่ไง
เอาดิโดนไปอีกดิ
โอ้ย ผมว่าผลผมสู้ไหวนะคนดูแป๊บหนึ่งต้องแบบ ต้องแบบจุกหน่อย
มาเหอะมาเหอะ เอาดิ
เฮ้ยโดนด้วยโอ้ my god โอ้โหตายเฉย
เอาดิ ไหนบอกสู้ไหวไอ้ไอ้ท่านี้มันสุ่ม damage พี่โคตรโหด
เฮ้ยแรงเกินมาผลยีราฟมาแล้วไว้นี่ไง
มา อ่าดีครับของจริงละโดนิเนี่ยแต่ผมยีราฟแบบเนี้ย
มาด มาดิ มาดิ
นี่มันยียีราฟแบบกระจอก
มาดิเอ้ยแบบกดผิดกดผิดกดผิด มาดิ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 
เอาดิกดผิดอ่ะ ใครให้กดผิด เอาเฮ้ยเฮ้ย
มาดิ
ยีราฟตัวนี้มัน
งั้นขึ้นมาขี้ก่อนขึ้นมาขี้ก่อนขึ้นมาไม่ได้
ดีด ดีดอะไรของมันวะ
เฮ้ยขึ้นมาขี้ได้ปะ วู้ฮู้ มาดิ วู้ฮู้
อะไรวะ
วู้ฮู้
เอาอะไรวะอะไรวะอะไรวะ
วู้ฮู้ อะไรจะฟัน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 อะไรจุกไงเอาเอาหายเอา นี่ไงบ้องหัวเอ้ยไม่ทันเอ้ยเป้งเอากูจะจะโอ้กูตาย
จะหลบไปหลบมาทำไมจะหลบไปหลบมาทำไม
โอ้โหไว้เอ้ย damage ถึงถึงเองปะทำ
ก็กระจอกเลย
damage ไหมเมื่อกี้
ไม่ได้เลยไม่ได้โดนอะไรเลยเลือดเต็มหลอด
โอ้โห เลือดเต็มหลอดด้วยขิงกูด้วยว่างั้น
แน่นอน
ขิงกูเชยเลยโอเคครับ
เอ้า
gravity ต่อไปเลยครับคนโด เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู
เรื่อง
gravity นะผู้ชมครับจะไหวหรือเปล่า
เรื่อง เรื่อง
โอเคไหนอยู่ไหน
เขาเข้าซ้อนรหัสพี่
เอาชิบหายแล้ว
บอกบอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อย
คุณดูแป๊บนึงนะโอเคมาละเมื่อกี้หายไปไหนวะไว้ <laughs> ว้าหายไปเลยหายโอเคป่ะ let's go
โอเค
ก็มาดีก็มาดี โอ้เมื่อกี้มันสุ่ม damage แรงมาก
ช็อตเดียวก็จะแบบจะล่วงแล้วอะครับจะไหว
อันนี้ผลแรงโน้มถ่วงนะคนดูครับแบบตื่นนะแบบตื่น
เย็ดเคแบบตื่น
มันตอนถ้า แบบตื่นนะแบบตื่น
จะรอดกูจะรอดไหมเนี่ย ถ้าใครถ้าใครที่ใส่เทพผมผมรวมให้
รอดกูรอดกูรอดกูกูจะตายแล้วนะไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า ตกใจหมดเลยโอ้เอา
เอาไงอะเอาไงโอ้ย
โอ้แม่งกูกระจอกกูแพ้ได้ไงวะ
โคตรโหด
โอ้ my god ผมแพ้นะคนดูอันนี้เนี่ยมันแล้วแต่เนาะอันนี้ก็แล้วแต่คนเลยผมผมแพ้นะคนดูเพราะว่า มันหลบหลีกเยอะเกินไปนะครับผมแล้วก็ผมนี่คือแบบใช้มัน delay ช้ามากนะครับสำหรับผลนี้โอเคผมผลต่อไปคือผลกำกำนะคนดู มา
อ่ากำกำว่าผลพระเอกเรา
มาเกียร์สี่เกียร์โฟนดีกว่าใช้เกียร์โฟนไปหนึ่งใจเย็นๆน้องชอ
พระเอกอะ
เกียร์โฟน มา นี่ไง
ปึ๊บ
ตามล่าตามล่าเลยไม่จำเป็นต้อง
เนี่ย นี่ไงนี่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปไหนนี่หมัดยางยืด
แต่ทีเดียวก็จะล่วงแล้วเหรอจะล่วงแล้วเหรอ
โอ้ย เฮ้ยดีดีดีเออโอเค
จะล่วงแล้วเหรอจะล่วงแล้วเหรอ
เฮ้ย เอ้ากูตายคนดูผมเกลียดมันดีเลยมันช้าเกิน
เอาเอาเอา เอาตายแล้วเหรอเอาตายแล้วเหรอ
อ๋อ ป่าโคตรดีคนดูดูมันดิดูมันพูดแต่โอ้โหแต่ละคำแม่งเกินลองตายแล้วเหรอโอเคผมผลต่อไปนะผู้ชมครับเป็นผลนี่เลยนะครับของไอ้ไอ้เจ้านี่ ไอ้เจ้านี่เลยครับนี่ มา ไว้มาแล้วเง่ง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 
มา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 ดิมาดิ
มาแล้วมาแล้วเง่งเง่งมาแล้วเง่งเง่งมาแล้วนี่นี่กูชอบมากเลยตัวนี้
เฮ้ยน่ารักจังเลยจะสู้ได้เหรอ
น่ารักน่ารักไหมน่ารักไหมดูดิดูตัวดูตัวก่อนไว้น่ารักกันเหรอน่ารักกันเหรอน่ารักกันเหรอ
อะไรอะอะไรอะ
ง่าง่าง่า
อะไรอะ
ง่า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 มาดิมาดิง่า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 เอา
เอาดิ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 
กูตายโอเคต่อไปครับผมเสือดาว
<laughs>
มาของล็อบดุจิใช่ไหม
ครับผม
ตัวไหนวะ นี่ไง
โอ้ยเฮ้ยโอ้ยอะไรวะท่าอะไรวะ
นี่ไง
ท่าอะไรท่าอะไรครับ
นี่ไง นี่ไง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  แล้วแล้ว
ไม่เอา
อ่าอ่าไม่เหรอ
ไม่แมวอ่ะโทษที
เออ เออ นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น อีกนิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียวเท่านั้นโอ้กระจอก
เอ้า อี
กระจอกโอ้โหตายไปดีไว้กระจอกจัดเกิน
โอ้อะไรวะเดินแมวฆ่าซะละเดินแมวฆ่าซะละ
ฮะ โอเคมาต่อไปนะครับผลแสงนี่นะครับท่านผู้ชม skill Z นะผมบึ้ม
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็ น
skill X ครับผม
เฮ้ย
oh my god skill
มาดิมาผมเอาจริงละเอาจริงละเอาจริงละ
C นี่จุกจุกจุกเลยกันจุก
เอ้
เออเออมาดิ
ยโอ้ยทีเดียวอ่ะทีเดียวก็จะล่วงแล้วอ่ะครับน้องๆแค่นี้
เออ เออเออ
ก็จะล่วงแล้วอ่ะ
เออ
จะไหวเหรอครับเนี่ยถามจริงจะไหวเหรอครับเนี่ยจะไหวเหรอครับจะไหวเหรอครับ
แน่ใจแน่ใจ เฮ้ยแม่งผลแสงกูด้วยชนะแม่งกระจอกเฮ้ยใครเข้ามาวะเนี่ยเฮ้ยใครเข้ามาวะเนี่ยโอเคผมมา
เฮ้ย อะไรวะ
ผลต่อไปมากๆครับโอ้โหมึงบิน ขึ้นสูงกันเลยเนาะ
<laughs>
ไอ้ห่าเอ้ย
เอาดิเล่นเล่นแบบ
มามึงอยู่ข้างล่างเดี๋ยวคนดูไม่งงคนดูจะงง คนดูจะงงเอาไว้นี่ไง
เอาดิเอาดิไล่ฟันแบบข้างข้างอ่ะ
นี่ไง เอ้า ตายแล้วโอ้
<laughs> ได้
ไอ้ไพ่ตายแล้วโอ้
ได้
เฮ้ยกูงงจริงกูงงจริง้กูงงจริงเฮ้ยทำไมแมกมามันแรงขนาดนี้วะ
เอาได
ฮะ
ไม่รู้อะ แต่มันแบบ
สองวิตายเหรอห้าหกวิตายเหรอ
ใช่ใช่แป๊บแป๊บเดียวตายเลยพี่
โอ้โห โหโหโหดเกิน โอเคผลต่อไปครับผมโอ้ my god ฮาคิบักแล้ว ลุ่ม
เย็ดเช่มันจะควักหัวใจกูไป
<laughs> แน่นอนดิ
กูจะสู้ได้เหรอวะเนี่ย
นี่ไงวะเจนเย็นเจนเย็นนะน้องรัก
อืมอื้อหือนี่ไงใจเย็นไหมล่ะ
เฮ้ย
แน่ใจแน่จริงก็มาควักหัวใจดิ
มันควักยังไงวะ teleport
หมาฟ้าหมาฟ้า
นี่ นี่ไง
มาควักเนี่ยครับแน่จริงก็มาควักหัวใจผมดิ
นี่ไง นี่ไงมาดิ
อยากโดนควักหัวใจจังเลยครับ
เอาก็มึงก็คือโดนคอกอยู่เอ้าเอ้า
ยังไงอะครับ
ไอ้เฮ้ยกูคอกช้าเกินโอ้โหผมตายเลยท่านผู้ชมขอรีเกมแป๊บหนึ่งนะโอเคผมมา
แม่ครับ โดนควักแม่
สู้เลยดีกว่า
มาดีหนุ่ม
โอ้โหใจเย็นๆใจเย็นๆไว้นี่ไงนี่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 
ใจเย็นละไม่ใจเย็นแล้วครับ
นี่
ไม่ใจเย็นแล้วครับ
นี่นี่ไง
เอาวะเอาวะเอาวะไอ้นุ่มเฮ้ยอะไรติดตัวกูวะ
มามีคือคูณสอง
อะไรว่าตีนแมวอะไรติดตัวผม
ฮะพูดอะไรฮะฮะ
<laughs> ตีนติดตัวผมว่ะ
อะไรอ่ะ ได้ไอ้ไว้ มึงเล่นของสูงแล้ว
ของสูงอะไรวะ
บีน
ของสูงอะไรวะ
มึงเล่นของสูงแล้ว มึงพลาดแล้ว
อ้าวโดนอ้าวโดนอ้าวฟันฟันหัวแบะฟันหัวแบะขอ้ง
มาดิมาดิเฮ ยแรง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  นี่กระจอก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  โอเคผลนี้ผลสั่นสะเทือนนะผมคนดูมาเลย
มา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 
นี่ไงนี่ไงนี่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 
เฮ้ยเกินเกินเกินจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนเฮ้ยใจเย็นใจเย็นนะ
มาดิมาดิกระจอก
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอตั้งหลักก่อน
กระจอกกระจอกกระจอกไว้มาดิ
ฮ่าด่าใครกระจอกนี่ระดับเทพนะครับ
มาดิ มาดิ
โอ้มันจะไหวนะครับเนี่ยน้ำน้ำทะเลเค็มๆมันจะสู้ได้อ๋อโอ้โหชิบหายแล้ว
กระจอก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  นี่ไง ไว้นี่ไง มาดิเอ็กมัดเอ็กมัดก็เอ็กมัดเถอะโดนสั่นสะเทือนของ นี่อีกหนวดขาวไปดิ
ไอ้
ตายกลางอากาศเลยกูบอกแล้ว
เออ
โอ้โหพลังโคตรอลังการเลยคนดู
ไม่ไหวอะ คือ รุนแรงเกิน
ใช่แล้วคือแบบเอา พี พี ได้เลยนะอยู่ในระดับแรมั้งนะครับผมคนดูก็ไปใช้กันได้นะครับผมสำหรับผล พี พี ใครอยากให้ผมเนี่ยจัดระดับ พี พี บอกผมด้วยนะเออถ้าเกิดว่ายังไงผมอาจจะมาจัดก็ได้นะท่านผู้ชมครับโอเคมาผลต่อไปผมเป็นผลสายฟ้านี่ไงนี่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  โอ้ไว้ไว้ใจเย็นใจเย็นน้องชอ
พี่ใจเย็นพี่
นี่ไง
ตัวเองเป็นอมตะจะมาตีผมทำไมเนี่ย
อึ๊บนี่ไงจูก่อนจูก่อน นี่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 อ่ะพลาดแล้วไว้พลาดแล้วนี่ไง
นี่ไงใครพลาดครับ
นี่ไงใครพลาดครับนายใครใครพลาดอ่ะเมื่อกี้ใครพลาดหรอ
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายชิบหาย
<laughs> มึงจะตายแล้วเหรอ
อะไรเนี่ย
จะตายแล้วเหรอ
ไม่ตายครับโทษทีเมื่อกี้
จูก่อนจูก่อน
แกล้งแกล้งจะตาย
นี่ไง นี่ไงนี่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 แล้วก็นี่เอาไปซะ เอาเอาเอา โอ้ shit เฮ้ยนี่ไงนี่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  teleport แล้วก็นี่ แล้วก็นี่แล้วก็นี่ นี่ไง นี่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  ปุ๊บอุ้ยจูก่อนปุ๊บโอเคสวยงาม
หลบได้หลบได้หลบได้ combo skill
เฮ้ย อะไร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 นี่
เอาเฮ้ยเฮ้ย
มาดิ จริงจัง
จริงจัง
จริงจังเก๋เออมาดิ
เฮ้ย หลบได้หลบได้ผมหลบได้
จริงจังเก๋นี่
จริงจริงจังดิ
นี่เออเออเออกูตาย
เอ้ย
กระจอกอะไรกูแม่งผมนะผลต่อไปคือผลสโน
โอเค โอ้โหโอ้เปิดก่อนได้เปรียบนี่หว่า
เข้ามาเลยอ่ะคนดูโหดปะ
สู้ไม่ได้แน่ๆเลย มีวิธีเดียว
เพราะว่าผลโกงๆอ่ะคนดูคือผลพวกผลสโนนี่แหละเพราะว่ามันเป็นแบบระยะแบบนี้เนาะแบบมันทั่วมันทั่วทุกอย่างอ่ะมันทั่วเนี่ย
โอ้โห กูตายกูตาย
คนดู
ไม่ไหว
นี่ไงจุก มาดิมาดิ มาดิกระจอกกระจอกไว้ กระจอกไว้มาดิ
นี่ไอ้กระจอกไว้จะมาฆ่าพี่ชายครับวันนี้
กระจอกไว้มาดิกระจอกไว้กระจอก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 
อ้าวเรียบร้อยกูตาย
เฮ้ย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 เกือบเกมพลิก้
วิเดียววิเดียวโอ
โอ้โหดาบแรงจ้า
เฮ้ย
ดาบแรงเก
กำลังจะพิลิกเกม
นมาผลสไปโนโซลัสครับผมคนดู นี่ไงรู้เหลี่ยมใช่ไหมเรารู้เหลี่ยมใช่ไหมเรา ใช่ไหมใช่ไหม
มันจะสักเท่าไหร่กันเชียววะเฮ้ย
มาดิผลสไปโนเลยนะเว้ยนี่ไง นี่ไงเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้นี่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 
โอ้โห
นี่ไงนี่ไงไปนี่ไงมึงมาดิมึงมาดิสไปโนนะเว้ย
อย่าทำผมไม่อย่าทำผม
ระดับสไปโนโซลัสนะบอกก่อนบอกก่อนอย่ากระจอกนะ
โคตรแรง
โอ้โหอ่อนจัดเลยอะไปฝึกใหม่กูบอกแค่นี้แหละ โอเคผมนะผลต่อไปนะคุณดู เกือบสุดท้ายแล้วปะ เกือบสุดท้ายแล้วโอเค
จบแล้วจบแล้ว
ผลนี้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 เลยผลได้นะครับผมเส้นได้มาไว้ โอ้โห มึงก็เกิน นี่ไง ไว้เข้ามาข้างล่างโอ้โอ้โอ้แรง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  แรงเฉ
โคตรโกง
นี่ไงอะไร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 จุกได้ครับ
นี่ไงนี่ไงจุกได้อะไรอ่ะไม่เห็นจะจุกได้เลย
เฮ้ยเฮ้ย นี่ไง นี่ไง
ไหนนะตีก็ตีดิ
นี่ นี่ไง นี่ไงเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มาดิ โอ้โอ้โอ้ shit โอ้ shit โอ้ มาดิดิ
โอ้ย
เฮ้ยโอ้เลือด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 ดูเลือดมึงดิ
เอาดิเลือดเลือดพี่ก็เหมือนกันครับเลือดพี่ก็เหมือนกัน
เอาดิ จิกกูจิกกู
ใครใคร
จิกก
อย่าทำผมพี่ชายูอย่าทำผม ผมว่าช็อตนี้
จบเลยจบจบเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ก็ลุ้นเลย
เฮ้ ย ยาฮู ยาฮูอ้าวก็ตายไป
โอเคนะครับผมเป็นผลสุดท้ายแล้วคนดู
โอ้ my god ตายเฉยผลนี่แหละครับผลมาเจลแลน มา มาดิ
โยนเจอผมแน่
ไหนมาเจลแลนอ่ะเออมาเฮ้ยนี่ไงนี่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 
นี่ดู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 ตะลุยตะลุย
โอ้ แม่ง กูอยากตายมาเฮียใช้มาเจลแลนที
ตายซะแล้วตัวแตกเลย
โอเคนะครับแต่คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยกันนะครับผมมามึงมาเจอกูอีกรอบดีไว้
เอ็กมัดปะทะเอ็กมัดไหม
มา มาดิมาดิ
เอาไว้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 น้ำใหม่เลยน้ำใหม่เลย
มาดิ มา เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่ต้องสนแล้วเอาเลย เอาเลยวัดไปเลยว่าใครใช้โหดกว่ากัน
มาเหอะมาเหอะเทพเจ้าเอ็กมัดอ่ะ
มาดิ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  มาดิ นี่ไงจุกไงเขาเรียกจุกเขาเรียกการจุกจุกจุกจับจุบจับจุบจับจุบจับ จุบจับจุบจับ
โอ้
จับมาดิเนี่ยเขาเรียกคนที่เล่นชำนาญใช่ไหม
ใช่
ฟึบ
แล้วไงอ่ะครับชำนาญแล้วไงอ่ะครับ <laughs> ชชำนาญแล้วไงอ่ะครับ
เฮ้ย อืมนี่ไงเจ็บไหม
ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยไม่เห็นจะเจ็บเลยไล่ฟันเลยไล่ทุบบ้องหัวเลย
มา มาดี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  มาดี มาดีบ้องเหรอบ้องเหรอบ้องบ้อง
เอาดิบ้องหัวเอาดิโดนบ้องหัว
โอเคครับผมคุณดูครับแต่คลิปนี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยกันนะครับโอเคคลิปนี้นะครับผมอาจจะไม่บันเทิงขออภัยด้วยเพราะผมเหนื่อยมากกับการเดินทางวันนี้เพราะว่าผมไปต่อเลยรู้ไหมคุณดูครับกูไปต่อกันดั้มมาใช่แล้วก็นั่นแหละความเหนื่อยโคตรเหนื่อยเลยโอเคแต่คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะเด็กๆนะบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ย ครับ
Make sure it stands up for us first. Yo, haters out the high five, I see you. No one's gonna buy this bitch, I believe you. Cute as all hell in a literal sense, a bit of pretense. Let me go on top of the show, that was success. Don't need nine ten, queen slam that.